เอาละครับ ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ในเกม Legend RPG สอง วันนี้เราก็จะมาหาอาวุธกันนะครับ ก็จะเป็นอาวุธนี้เลย ก็ตามภาพเลยนะครับ โอเคครับ งั้นเราไปดูวิธีการหาแล้วก็วิธีการทำกันเลย โอเคครับ ก่อนที่เราจะไปดูวิธีการหาแล้วก็วิธีการทำนะครับ เรามาดูว่าอาวุธนี้มันดียังไงนะครับ อาวุธนี้มันก็จะตีดูดเลือดนะครับ แล้วก็ตีติดคีด้วย ก็อันสีชมพูนี่มันก็จะตีดูดเลือดนะครับ อันสีแดงก็จะตีติดคีวิธีทำอาวุธก็ไม่ยากเลยนะครับ ก็ตามภาพเลย ก็จะมีอ่าหอกสีแดงนะครับ แล้วก็ arrow แล้วก็หอกสีชมพูแค่นี้เราก็ craft ได้แล้ว โอเคครับ งั้นเราก็ไปดูวิธีหากันเลย โอเคครับ เรามาดูวิธีหาก่อนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นของสายเติมก่อนนะครับ อันดับแรกก็ให้เรากดที่มุมขวาก่อนนะครับ จากนั้นก็ให้กดที่คำว่า Shop เลย พอเรากดเข้ามานะครับ มันก็จะมีพวกชุดเกราะพวกอาวุธนะครับ ก็พวกนี้จะซื้อด้วย Robux นะครับ ก็ shop นี้มันจะรีทุกๆวันนะครับ ก็ของมันจะเปลี่ยนไปเนาะ ก็ให้มันรีจนเห็นอาวุธที่เราจะซื้อนะครับ ต่อมาก็จะเป็นของสำหรับสายฟรีนะครับ สำหรับสายฟรีก็มาที่ธนาคารนะครับ แล้วก็กดที่คำว่า Market เลย ใน Market นี้ก็จะมีคนที่มาขายพวกคริสตัล พวกอาวุธ พวกชุดเกราะอะไรพวกนี้นะครับ พวกนี้จะขายเป็น coin นะครับ ก็ให้เตรียม coin มาซื้อนะครับ ก็ผมทำคลิปสอนวิธีการหา coin อยู่นะครับ ก็ใครที่อยากไปดูก็กดรูปตัว i ด้านบนได้เลย โอเคครับ วิธีต่อมานี้ก็จะเป็นการเปิดกล่องนะครับ ก็จะเป็นการใช้ coin เหมือนกัน อันดับแรกก็ให้เรากดที่มุมขวาก่อนนะครับ จากนั้นก็กดที่เมนู จากนั้นก็ไปกดที่กล่องนะครับ ก็เป็น loot box นี่นะครับ มันก็จะขึ้นมาหลายกล่องเลย ก็ให้เราไปดูที่กล่อง หกสิบ coin นะครับ พอเรากดเข้ามานะครับ มันก็จะบอกนะครับว่ากล่องนี้เราจะสุ่มอะไรได้บ้างนะครับ นี่นะครับ ก็จะเป็นอาวุธนี้เลย ที่เราจะต้องสุ่มให้ได้นะครับ ต่อมาก็จะเป็นกล่อง แปดสิบห้า coin นะครับ ข้างในกล่องสุ่ม แปดสิบห้า coin นะครับ มันก็จะมีหอกสีแดงนะครับ อันนี้ก็ต้องใช้ดวงแล้วก็ใช้ coin เยอะพอสมควรนะครับ ต่อมาก็จะเป็นวิธีหา arrow นะครับ วิธีหา arrow ผมก็ทำคลิปไว้แล้วนะครับ ก็สามารถกดรูปตัว i ด้านบนได้เลย โอเคครับ เมื่อเราได้ของครบแล้ว เราก็เดินไปที่ตรง craft เลยนะครับ จากนั้นก็เลื่อนหาอาวุธที่เราจะ craft เลยนะครับ ก็จะเป็นอาวุธนี้นะครับที่เราจะ craft ก็แล้วก็กด craft ไปเลยนะครับ ก็เราก็ต้องเตรียม arrow ไว้เยอะๆนะครับ เผื่อเรากดแล้วมันพลาด เอาแล้วก็จบไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ใครหากชอบช่วยกันกดไลค์กดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปหน้าๆนะครับ วันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อน บาย